สวัสดีครับสมชายมาดี mc ศูนย์คดนะครับวันนี้วุ่นๆหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมตอนนี้เริ่มเส้นศาลปะกำนะครับ เตรียมการแห่ขบวนเข้า จังหวัดนะครับงานช้างสุรินทร์ ตอนนี้บรรดาช้าง เอฟ ซี นะครับ มาแล้วครับดังๆทั้งนั้นเลยนะครับรวมดาว ชาว ช้าง เอฟ ซี นะครับนี่มาแล้ว โอ้มือไม่มาด้วยครับผม ช่องใหญ่ของเราโอ้เยอะแยะเลย วันนี้ เอฟ ซี ถล่มเมือง
แกงขายอ้อย
แก๊งขายอ้อยอืมนะ ไปแล้วครับ
ตอนนี้เขากำลังแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ
นะนี่เขาเป็น
สำหรับ
รวมดาว รวมดาวชาวช้าง เอฟ ซี นะครับมากันเยอะแยะเลยนู่นโอ้ยวันนี้ ไม่รู้ว่าช่องไหนช่องไหนก็ดูเองนะครับ นะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อันนี้เป็นพิธีการเซ่นศาลพระกรรมนะครับก่อน เอ่อก่อนที่จะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับช้างนะครับก็ต้องมีการเซ่นศาลพระกรรมก่อนนะครับอันนี้เป็นการเซ่นศาลพระกรรมนะครับหน้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยจะมีพ่อหมอช้างนะครับมาร่วมเซ่นนะครับแล้วก็มีช้างต่อนะครับช้างป่านะครับสมมุติเอาในสมัยอดีตในสมัยก่อนเนี่ย นะครับเวลาไปจับช้างป่าเนี่ยก็ต้องมีการเซ่นศาลประกรรมก่อนนะครับ นะฮะก็ปัจจุบันนี้นะครับการไปจับช้างป่าไม่มีแล้วนะครับ นะก็เป็นการสมมุติ สมมุติ สมมุติเอานะครับคือต้องทำพิธีกรรมนะครับพิธีการให้ เหมือน ในสมัยก่อนที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับการเซ่นศาลประกรรมนะครับใน หน้าศาลหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ นะฮะจะมีท่าน นะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับพ่อเมืองนะครับมาเซ่นศาลประกรรมนะพร้อมกับหมอช้างนะครับหมอประกำช้างแล้วจะมีเครื่องเซ่นไหว้ นะครับ อาจจะมีอ่ะตอนนี้หมอประกำช้างมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นศาลประกำช้างหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์อ่าหน้า องค์การอบจสุรินทร์นะครับมีหมอช้างตอนนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านรอง ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับพร้อมด้วย นะครับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับและท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ท่าน เตรียมพร้อมแล้วนะครับ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่มี ส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องช้างนะครับตอนนี้ท่าน ก็ได้มานะครับเตรียม พร้อมในการ เซ่นไหว้ศาลประกรรมนะครับตอนนี้ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านกิติศักดิ์ร่วมพัฒนานะครับจะไปกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะฮะนี่เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับของ ชาวช้างเรานะครับ ต้องมีการเซ่นศาลประกำนะครับ ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านรองนายกนะครับท่านปลัดนะครับแล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือหมอช้างนะครับต้องมาเซ่นศาลประกำนะครับ เป็นช้างต่อนะครับ ในสมัยอดีตนะครับการ เซ่นศาลประกำก่อนที่ไปจับช้างป่านะครับ ก็ต้องมีการเซ่นศาลประกำนะครับโดยหมอช้างนะครับจะเป็นผู้ที่จะทำพิธีในการเซ่นนะครับ นะส่วนช้างต่อนะครับก็จะมา รวมนะครับรวมคน นะครับกัน นะครับอยู่รอบๆศาลประกำนะครับเพื่อ รับพรต่างๆนะครับ อ่า ของ หมอช้างนะครับที่กล่าวไปนะครับเพื่อ เป็นการปลุกขวัญกำลังใจนะครับให้กับ นะครับ ช้างต่อนะครับควานช้างนะครับที่จะออกไปจับช้างป่านะครับ นะครับก็เพราะว่า นะครับเรา เชื่อในเรื่องผีนะครับเรานับถือเรื่องผีนะครับ การเซ่นศาลประกำนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับของชาวช้างเลยนะครับทำกิจการต่างๆนะครับในปัจจุบันนะครับ ที่บรรพบุรุษของเรามีช้างเนี่ยก็ต้องมีการเซ่นศาลประกำนะครับ ในสมัยอดีตนะครับในสมัยก่อนนะครับก่อนที่จะ ไปจับช้างป่าคล้องช้างป่านะครับก็ต้องมีการเซ่นศาลประกำนะครับเพื่อเรียกขวัญกำลังใจ นะครับให้กับ ควานช้างนะครับให้กับช้างต่อนะครับให้มีพลังนะครับให้มี กำลังใจนะครับในการไปจับช้างนะครับไปคล้องช้างป่านะครับ การ เซ่นศาลประกำนะครับในปัจจุบันนี้นะครับก็ไม่เหมือนในอดีตนะครับ ก็สำหรับในอดีตเนี่ยจะเป็นพิธีการ ขลังนะครับ ขลังมากนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็คือวิวัฒนาการมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่เรายังคงเหลือในวัฒนธรรมประเพณีของเรานะครับในการ เซ่นศาลประกำเหมือนเดิมนะครับนะฮะเรายังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือ นะครับเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีการเซ่นศาลประกำ นะครับ อันนี้เราให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเซ่นศาลประกำนะครับคือเราขาดไม่ได้นะครับเรื่องการเซ่นศาลประกำเราอยู่กับสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะครับคือช้างนี่เป็นสัตว์ที่ ตัวใหญ่นะครับมีอำนาจพลังสูงนะครับนั้นการอยู่การควบคุมนะครับก็ต้องเราก็ต้องเชื่อในเรื่องศาสตร์ของ เรื่อง ที่เกี่ยวกับเรื่อง ของผีสางนางไม้นะครับเรื่องของความเชื่อต่างๆด้วยนะครับ มีชาวกวยนะครับชาวสวยเลี้ยงช้างเนี่ยชาวสวยเนี่ยเขาจะเชื่อในเรื่องผีนะครับแต่เราก็ยัง นับถือในศาสนาพุทธเช่นเดียวกันนะครับนะฮะเราเลือกในเชื่องเราเชื่อในเรื่องผีนะครับ ผีบรรพบุรุษนะครับจะคอยปกปักรักษาเรานะครับคอยคุ้มครองเรานะครับไม่ให้เป็นอันตรายนะครับสังเกตดูนะครับช้างกับคนเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ยังไงช้าง ตัวใหญ่นะครับมีพละกำลังที่ เยอะมหาศาลนะครับแต่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ นะครับ ตอนนี้วิธีการในการ เซ่นศาลประกรรมนะครับเรียกว่าเป็นเป็นพิธีกรรมดีกว่านะครับเป็นพิธีกรรมที่ถือว่า ไม่มีที่ไหนในโลกนะครับนะนอกจากที่สุรินทร์นะครับที่ จังหวัดสุรินทร์เราที่นี่นะครับ จะมีการเซ่นศาลประกรรม นะครับ การเซ่นศาลประกรรมนะครับก็จะแตกต่างจากการเซ่น ศาลต่างๆนะครับ เรามีการเซ่นหลายเส้นนะ นะครับ มีเส้นศาลปู่ตาศาลตายายนะครับเส้นศาล ศาลเจ้า นะครับ แต่เราที่นี่มีการเซ่นศาลประกรรมด้วยนะครับเราไปกัน สามเส้นเลยนะครับเส้นสามอย่างด้วยกันนะครับ นะครับ ความเชื่อเราเยอะนะครับ
มาบอกจังหน่อยเสือกก็ฟัง
เดี๋ยวหลังจากที่ทำพิธีการนะครับพิธีกรรมการเซ่นศาลประกรรมเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการ แห่ขบวนช้างเข้าเมืองนะครับวันนี้นะครับแห่ขบวนช้างเข้าเมืองนะครับวันที่ยี่สิบสี่วันศุกร์นะครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยว บรรยากาศในการ แห่ช้างเข้าเมืองจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะ
เพจอะไรถึงจะแชร์
จ๊ะ
เพจพี่นายอะไรที่พี่นายไลฟ์สด
อันนี้ของยังไม่ได้ไลฟ์สดผมเป็น
อ๋อวิดีโอใช่ไหม
วิดีโอเพราะว่ายังไม่ถึงพันได้หกร้อยกว่าเจ็ดร้อยกว่า
โอเคโอเคเดี๋ยวจะช่วยแชร์นะ
จ้ะ <laughs> จ้ะ ครับ นะก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็
พี่ซีอย่าลืมหนูนะ พี่ซีอย่าลืมหนูนะช่วยทางนู้นอย่าลืมช่วยทางนี้นะ
อ่าช่วย
เออเนี่ยเพจอะไรจะแชร์
ไปหลายจอย
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับนี่เป็นหัวหน้าของผมเองครับผม อ่าปกติการถ่ายคลิปถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็อยากจะให้ เป็นธรรมชาตินะครับเป็นอะไรที่มันดูเป็นเป็น อย่าง ประเพณีวัฒนธรรมนะครับความเชื่อต่างๆนะครับคือเป็นช่องของเราเองนะครับช่องสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์คนนะครับผม ครับอ๋อแต่ว่าตอนนี้การเส้นแล้วครับเป่าเสน่ห์เกลียวแล้วนะครับ อ่าก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับเดี๋ยวบรรยากาศในการแห่ขบวนนะครับเดี๋ยวเราจะ ลงคลิปให้ท่านได้ชมอีกนะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านหัวหน้าของเราด้วยนะครับหัวหน้าซีครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอได้ <laughs> ปกติต้องไปคุมช้างนะครับแต่หัวหน้าซีว่าถ่ายก่อนนะครับนี่เป็น ได้เห็นขนบธรรมเนียมประเพณีครับของชาวสุรินทร์เรานะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็คงจะลาไป เพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับที่นี้ ลาไปด้วย ให้ทุกท่านนะครับขออำนวยอวยชัยนะครับให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้โชคดีมีชัยขอให้พระคุ้มครอง ปกปักรักษานะครับโชคดีทุกท่านนะครับ